พี่พูดฟังทันเข้าใจ
เข้าใจครับได้
โหเลิศ
<laughs> เข้าใจหรือเปล่าเอาดี
เข้าใจ
เวลาคุยกันคุยภาษาอะไรอ่ะ
ๆช่วงนี้พยายามจะคุยภาษาไทยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คุยพูดเกาหลีเฮ้ยพูดเกาหลีได้หรอ
ภาษาเกาหลีค่ะ
ได้ครับ
ไม่ใช่เราเขาสิ
<laughs>
อะไรอะไรพูดภาษาเกาหลีได้
เขาพูดเกาหลี
นะ
ได้ค่ะ
ได้ไปเรียนจากที่ไหนอ่ะ
เรียนตอนเจอเขาเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ยแสดงว่าพูดเกาหลีคล่องอยู่เหมือนกันเนาะ
ได้พอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่แล้วนี่ก็พูดไทยคล่อง
ยังไม่เก่งครับ
อย่าไม่เก่งแต่พูดได้
นิด
นิด
อ๋อ
หน่อย
หน่อยครับ
นิดหน่อยนี่ชอบอะไรในตัวโคโค่คะเนี่ย
สวย ใจดีนิสัยดี
โอ้ อะไรอีก
แล้วก็
ไม่พออ่ะ
คิดนานอ่ะ
มีเสน่ห์เยอะ
โอ้
นุ้
ย
ยทุกคนก็ต้องอยากได้ผู้ชายเราพูดแบบนี้นะแสดงว่าท่องมาเก่ง
อื ม ท่องมาก่อนเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ไหมคะชื่อจริงสมชายชื่ออะไรคะ
คงบยองชลครับ
กงเพียงโช
ใช่
ใช่ครับ
กงเพียงโชแต่ว่าสมชายมาจากไหน
ตอนสมชายเรียนภาษาไทย
ตอนสมชายเรียนภาษาไทย
มีชื่อสมชายในหนังสือครับ สมชายก็เลยชอบครับ
ชอบชื่อสมชายคือเรียนที่ไหนคะ
เรียนเองครับ
เรียนเอง
เรียนเองซื้อหนังสือมาเรียนเองอะค่ะ แล้วเหมือนจะมีตัวละครสมมุติในหนังสือใช่ใช่แล้วเขา
เหมือนมานีมานะสมัย เธอทันหรือเปล่า
ทันค่ะ ทัน
เราทำไมเราต้องอายคะมานีมานะสมใจชูใจเนี่ย
ไม่ ใช่
แต่เขาเรียนสมชาย
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยชอบชื่อนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเราชอบไหมคะชื่อนี้
ชอบค่ะ ชอบสมชาย
ชอบสมชายชื่ออะไรก็ได้ <laughs> ดูมีแฟนข่าว วันนี้ชวนโคโค่กับสมชายมาคุยเรื่องธุรกิจ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตอนนี้ follower เท่าไหร่คะ 2.5 ล้าน
ใช่ค่ะ
โห เยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าจุดเริ่มต้นแต่ตอนนี้อยากคุยเรื่องจากที่ทำคลิปรีวิวสามี
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ป่ะ รีวิวสามีเนี่ยแล้วมาถึงการทำสินค้าจนเป็นรายได้หลักเนี่ยมันเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
เออจริงๆตอนแรกโคโค่กับสมชายใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีนะคะเราก็เป็นเหมือนคู่รักปกติทั่วไปเลยจริงๆเราเป็น TikToker ตั้งแต่อยู่เกาหลีแล้วแต่ว่าก็ถ่ายคลิปแบบง่ายๆชีวิตในเกาหลีเรียบง่ายมากบางทีก็ lip sync เพลงบ้างอะไรบ้างทั่วไปจนมีอยู่วันหนึ่งที่พ่อเขาอ่ะโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไปจนแบบหมดตัวเลยอะค่ะ
ที่เกาหลีก็มีแก๊ง call center หรอ
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้
เยอะมากๆด้วย ก็คือตอนนั้นอะหมดตัวเลยแล้วตัวโคโค่อะอยู่ได้ด้วยเงินแบบรับรีวิวก็แก๊กๆไปวันๆส่วนตัวเขาก็คือยังเพิ่งเรียนจบยังไม่มีงานทำเราก็คิดว่าแล้วเราทำยังไงเราถึงจะแก้ไขปัญหาบ้านตรงนี้ได้จะช่วยพ่อยังไงให้แบบหนี้ทั้งหมดเนี้ยมันเคลียร์ไปคือถ้าอาศัยว่าเรายังทำงานอยู่ที่เกาหลีอย่างเงี้ยอย่างโคโค่สมมติถ้าหางานทำจริงๆจังๆอาจจะได้เงินเดือนมากที่สุดก็5-6 หมื่นบาท สมชายรวมกัน5-6 หมื่นบาทก็แสนกว่าบาทแล้วหนี้มันประมาณแบบหลายล้านมากอะค่ะ
หลายล้านบาทเนาะ
ใช่ ก็เลยคิดได้ว่า ส่วนใหญ่แฟนคลับเราอะอยู่ที่ไทยนะเขาดูคลิปเราจากไทยถ้าเกิดเรากลับไปอยู่ที่ไทยเนี่ยก็น่าจะได้มีสปอนเซอร์เข้าบ้างเงินมันก็จะน่าจะโอเคกว่าทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็เรามีที่ดินอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรด้วยอย่างนี้ก็เลยชวนกันกลับมาที่ไทยค่ะ
อืมอืม
แต่เริ่มต้นคืออยู่กรุงเทพก่อนแล้วก็รับรีวิวเหมือนเดิมอาจจะได้รายได้มากมากขึ้นสปอนเซอร์ก็ส่งของมาให้รีวิวบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
ตอนนั้นเนี่ยมี follower ประมาณเท่าไหร่
1 ล้านค่ะได้ประมาณ1 ล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านจากคลิปคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่เกาหลีใช่ไหมแล้วก็สมชายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราได้รับค่าตัวการรีวิวอะเท่าไหร่
คลิปหนึ่งประมาณ5,000 บาท 6,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็รับเป็นสินค้าประเภทไหนอะ
รับทุกอย่างเลยค่ะตอนนั้นคือรับทุกอย่างเลยอาหารเครื่องสำอางหรือว่าไปรีวิวตามร้านอาหารเนี้ยก็คือไปหมดเลยค่ะรับทุกอย่าง
อืม แล้วช่วงนั้นอะไรทำให้มันได้ยอด follower ถึงล้านหนึ่งเนี่ย
ก็น่าจะเป็นชีวิตเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราแบบประมาณนี้มากกว่าค่ะ
อืมอืม
แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าทำไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะเราไม่อยากแบบรับรีวิวแล้ว
อย่างเดียว
มันเหมือนเป็นการที่กดดันจากสปอนเซอร์ว่าเราต้องถ่ายคลิปแบบนี้เราต้องพูดแบบนี้แบบนั้นแล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากทำต่อแล้วก็เลยชวนสมชายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด
อืม อืม ซึ่งก็คือที่เพชรบูรณ์เออ
เพชรบูรณ์ค่ะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ คือตอนนั้นอ่ะย่าจะมีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่มาประมาณ30ปีแล้วมันร้างมาประมาณ20 ปีค่ะ
อืม
ก็เลยชวนสมชายอ่ะ renovate บ้านใหม่ก็คือบ้านเก่าๆหลังนั้นเลย renovate จนเป็นบ้านแบบปัจจุบันแล้วก็ค่อยๆทำคลิปมาเรื่อยๆจากที่เคยแบบ lip sync เต้นใน TikTok ก็กลายเป็นชีวิตแบบ
อยู่บ้านไร่
เรียกว่าเริ่มจากศูนย์อยู่บ้านไร่ปลูกผักคือกลายเป็นหนุ่มชาวไร่ชาวสวนเลย
อ๋อ <laughs> เออ
แล้วเหมือนคนน่าจะชอบดูอะไรที่มันเข้าถึงง่ายรู้สึกได้เห็นตัวตนเราจริงๆ
อืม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  อืม
คนหลังจากนั้นคนก็ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะคลิปก็คือล้าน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 ทุกคลิปเลย
โอ้ใช่ใช่เห็นแล้วแบบทุกคลิปคือล้านอัพหมดเลยอ่ะ
อืม